ครับ ในท่อนนี้นะครับเราจะมาดูแบบหกคูณหกนะครับในแผ่นที่หนึ่งทับสี่นะครับมันอาจจะยากขึ้นมานิดหนึ่งนะหนูต้องใช้วิจารณญาณนะฮะในการรับชมนะครับลูกอ่ะดูการตัดตัวเลขกันก่อนนะครับตัดที่เลขสามนะสามใส่ตรงไหนได้ใส่ตรงนี้ได้นะครับใส่สามแน่นอนตัวนี้ยึดสามไว้เลยนะยึดสามไว้นะได้เปล่ายึดไว้ได้เปล่าสามยึดไว้ได้นะเรายึดไว้แล้วนะครับยึดไว้เลยไม่ให้ไปไหนแล้วเพราะมันได้สามแน่นอนต่อมาตรงนี้ได้เลขหนึ่งแน่นอนอืมครบชุดละนะครับก็จะง่ายสำหรับเราแล้วนะครับต่อมาหนึ่ง สอง สามขาดสี่และหกนะครับขาดสี่และหกช่องนี้อาจจะเป็นสี่หรือช่องนี้อาจจะเป็นหกนะครับมันอาจจะสลับกันได้เพราะฉะนั้นนะครับวิธีการดูในต่อไปนะครับเรามาทำการตัดเลขกันก่อนนะเรามาตัดเลขกันก่อนนะครับเลขอันดับแรกนะครับที่เราจะตัดตัดอะไรดีตัดตัวไหนดีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเลขสี่นะมีน้อยสุดเดาได้ยากนะครับเลขสี่มีน้อยสุดเดาได้ยากอ่าทีนี้ถ้าจะเดานะครับตอนนี้มันขาดสี่กับหกใช่ไหมลูกช่องนี้มันขาดอะไรขาดสี่กับขาดอะไรนะสี่กับหกใช่ไหมช่องนี้เนี่ยดูในช่องนี้ก่อนนะในบรรทัดนี้เนี่ยมันมีหกแล้วแสดงว่าตรงนี้จะต้องเป็นสี่นะครับอ่าเดาได้ง่ายแล้วนะทำให้เดาแบบง่ายเลยนะตรงนี้ใส่ตรงนี้เป็นอะไรนะเมื่อกี้หนึ่งยังไม่มีอีกไหมหนึ่งตรงนี้ก็ต้องเป็นสี่ตรงนี้ก็ต้องเป็นหกเรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วสองแถวนะครับต่อไปเราดูอะไรต่อนะครับดูเลขต่อไปนะครับตรงนี้นะครับเป็นเลขอะไรหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับดูตรงนี้ก่อนนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าขาดเลขหกนะครับเราก็ใส่ช่องว่างเป็นเลขหกนะหกอ่าช่องนี้ขาดอะไรหนึ่ง สาม สี่ ห้า หกขาดเลขสองนั่นเองนะครับก็ใส่เลขเลขอะไรเลขสองนะครับต่อไปต่อไปน่าจะได้ตัวเลขมาเยอะขึ้นแล้วนะต่อไปตัดอะไรดีตัดเลขสามนะเรามาตัดเลขสามกันตัดเลขสามแถวนี้แล้วก็ตัดเลขสามแถวนี้ช่องนี้ใส่สามได้นะครับ อ่า ใส่สาม ได้สามมาแล้วนะ เราได้สามมาแล้วนะ ต่อมา เลขสามครบทุกช่องยังครบแล้ว ต่อไปดูเลขอะไรดี เลขหนึ่งครบทุกช่องยัง เลขหนึ่งยังไม่ครบนะ แล้วเราก็ยังจะไม่เสี่ยงนะลูกนะ เพราะว่าตอนนี้เลขหนึ่งมันยังไม่ครบนะครับ มันยังไม่มีเลขที่สามารถมากักหรือว่ามาตีมันได้นะครับ อ่า ถ้าแถวเนี้ยไม่ได้ แถวนี้ก็ไม่ได้ แถวนี้ แถวนี้ อ่า มีสิทธิ์ได้อยู่ นะครับ ต่อไป เอาเลขอะไรดี เลขห้าได้ไหม ได้เปล่า เลขห้าได้ยัง ลองดูซิเลขห้าได้ยัง ตัวนี้นะ เลขห้าตัดนะ ตัดนี่นะ มีตัดแถวนี้ไหม แถวนี้ตัดไหม ไม่ตัด เลขห้ายังนะ เลขห้ายังยากอยู่ ลองตัดเลขห้านะครับ เราลองตัดเลขห้ากับตัวอื่นสิ พอตัดได้ไหม อ่ะ ลองดูไปเรื่อยๆนะลูกนะ ดูนะครับ ในส่วนของตัวต่อไปนะครับ จะให้เป็นเลขสอง ก็ใช่ย่อย ได้ไหม เลขสองพอได้ไหม ปึ๊บ ปึ๊บ น่า ไม่ได้นะ อย่าเดามั่วนะ เดามั่วคือผิดเลยนะ อ่า ทีนี้เลขสองนะครับ มีโอกาสได้เยอะเช่นกัน ลอง ลองดูไหม เลขหนึ่งครบยัง เลขหนึ่งตัด ตัด มา เดี๋ยวเราจะลองสุ่มเลขหนึ่งดูนะ ตัดเลขหนึ่งนะครับ ตัดเลขหนึ่ง ทีนี้เหลืออยู่สองช่องตัวนี้ นะครับ สองช่องตัวนี้นะ ที่คุณระบายสีเพิ่มนี้นะ ตัวนี้คือช่องที่เราต้องใส่ใหม่นะครับ อาจจะเป็นเลขอะไร ถูกต้องเปล่า อาจจะเป็น อาจจะเป็นเลขทั้งสองก็ได้นะ ตรงนี้นะ ใส่หนึ่งห้อยไว้ก่อนนะ ขอเลือกเป็นสีแดงแป๊บหนึ่ง เลขหนึ่ง เลขหนึ่ง ลองดูนะครับ เผื่อมันจะ เผื่อมันจะปรับเปลี่ยนได้อีกนะ ถ้าเลขหนึ่งตรงนั้น ดูความเป็นไปได้ของมันก่อนนะครับ เราอย่าเพิ่งไปดูว่า เอ้ย มันได้แล้วนะ เราต้องดูความเป็นไปได้ของมันด้วยนะ เลขอะไรดี เลขหกไหม เลขหกครูว่าเดาง่ายแล้วนะ ดูช่องนี้ก่อน ช่องนี้นะครับ มีเลขหกแล้ว แสดงว่าแถวที่หนึ่งนะครับ แถวตรงนี้เลขที่ใส่ได้เลขหกก็คือช่องนี้นะครับ อ่า ใส่เลขหกนะ ครูเห็นเลขไหนที่มันพอได้ครูก็จะถามหนูก่อนนะ หกต่อมาตัวนี้เป็นเลข สี่ เรียบร้อยนะครับ เสร็จไปแล้ว ต่อมาทีนี้นะครับ จะเหลือเลขที่ใส่ก็คือเลขห้ากับเลขหกนะครับ ช่องนี้ใส่ได้เป็นอะไร เป็นห้า ช่องนี้ใส่ได้เป็น หก ใช่เปล่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ถ้าเอาหกมาใส่ตรงนี้นะครับ ถ้าเอาหกมาใส่ตรงเลขห้านี้คือทำไม ชนกับตัวนี้อีกนะครับ ซึ่งมันอยู่ด้วยกันไม่ได้นะ มันแปลกพวกกันอยู่ โอเคเปล่า โอเคนะ ต่อมา ต่อมานะครับ ดูเลขก่อน เลขที่มันหายไปคือเลขอะไรนะครับ เลขที่มันหายไปคือเลขอะไร เอ๊ะ บางคนฟังแล้วมันก็ไม่เข้าใจนะฮะ <laughs> อ่ะ ดูที่แถวนี้ก่อนนะครับ แถวนี้จะให้แทนเป็นสีเหลืองนะครับ แถวที่หนึ่งนี้นะ ตัวเลขจะเป็นสีเหลืองนะ เลขที่ไม่มีก็คือเลข หนึ่งและเลข ห้า นะครับ แป๊บหนึ่งนะ อ่า เลขหนึ่งและเลขห้านะครับ หนึ่ง กับห้านะครับ ต่อมา ตรงนี้ครูจะให้เป็นสีเขียวนะครับ ขาดเลขอะไร เลขสองและเลข สี่ อ่า ขาดสองกับสี่ใช่ไหม ดูซิเลขมันสามารถใส่อะไรบ้าง นะครับ ดูที่ช่องนี้ก่อน ช่องนี้ใส่หนึ่งกับห้าได้ไหม ใส่ได้ แต่มันจะต้องอยู่ตรงไหน ถูกต้องไหมครับ อ่า มันจะต้องอยู่ตรงไหนนะ ใส่มันห้อยไว้ก่อนได้ไหม ใส่มันห้อยไว้ก่อนนะ หนึ่งกับห้า นี่แหละ อันไหนอันหนึ่งแหละ มันต้องมีหนึ่งกับห้าแหละ อ่ะ หนึ่งกับห้านะ หนึ่งกับ ห้านะครับ ครูใส่ย่อไว้ให้แล้วนะ หนึ่งกับห้า ส่วนตัวนี้ก็ต้องเป็น สองกับสี่ หรือสี่ หรือสี่ หรือสอง แบบนี้นะครับ ให้มันสลับกัน ต่อไป ถ้าตรงนี้เป็นหนึ่ง ตรงนี้ต้องเป็นอะไร ถ้าตรงนี้เป็นหนึ่ง ตรงนี้ต้องเป็น เลข เลขอะไร เลขสี่ได้ไหม ได้นะ เพราะมันเหลืออยู่เลขเดียวนะลูกนะ เราก็ใส่เอาไว้ก่อนสีแดง เลขสี่ อ่า นะให้มันดูเป็นเลขไว้ก่อนนะ อ่ะ ตรงนี้ใส่อะไรได้ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ถ้าตรงนี้เราใส่หนึ่งใส่ได้ไหม ไม่ได้แล้วนะครับ ไม่ได้แล้ว แถวนี้ก็จะไม่มีหนึ่ง เพราะฉะนั้นนะครับ เลขที่เราจะได้นะ ได้มาแล้วนะ ช่องนี้นะ ช่องนี้นะครับ อาจจะเป็น เป็นอะไร เป็นหนึ่งได้ไหม ช่องนี้เป็นหนึ่ง ช่องนี้เป็นสี่นะครับ อ่า แสดงว่าตรงนี้ก็เป็นหนึ่งไม่ได้แล้วนะครับ ช่องตัวนี้นะ จะเป็นหนึ่งไม่ได้แล้วนะ เพราะฉะนั้นต้องเป็นอะไร เป็นสี่ได้ไหม มันขาดเลขสี่ใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ขาดสี่ใส่สี่ เห็นเปล่าวิธีการนะครับ ต่อมาช่องนี้ไม่สามารถใส่หนึ่งได้ นอกจากห้านะครับ ช่องนี้ใส่หนึ่งได้ โอเค ได้แล้วนะช่องนี้ไม่สามารถใส่อะไรได้นะ ไม่สามารถใส่หนึ่งได้ก็ใส่ห้า ช่องนี้ก็ใส่หนึ่ง อืม เป็นไง ช่องนี้ก็ใส่สองและสี่ ช่องนี้ใส่อะไร ใส่สอง ช่องนี้ใส่สอง ช่องนี้ใส่หนึ่ง ช่องนี้ใส่ห้า เป็นไง มีเลขซ้ำกันไหม ไม่มีแล้วนะ เดี๋ยวครูจะลบตัวนี้ให้หนูดูนะครับ สองกับสี่นะ หนูช่วยจำด้วยนะ ตัวนี้อะไรนะ สอง ตัวนี้เป็นสี่ ตัวนี้เป็นหนึ่งนะ จำด้วยนะ เป็นหนึ่งแบบนี้นะครับ อย่าลืมทำด้วยนะ